ตัดภาพมาบาดนี่กัอยู่ทงไฮทงนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีเนี่ยเมื่อเศา้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยมื่อวันนี้ทางสะพวงก,กับสิลงมาดกก้ามึงอ่ะลงมาดกก้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเมื่อวานนี่ลกอ่าตอนแรงประมาณสามโมงนีแหละพ่อแม่พี่น้องเลยก็ได้ซ้ำนีนะ่แหละเนาะบ่หอดลอยพ่อแม่พี่น้องเลยหาสิปายมัดพ่อแม่พี่น้องนี่ดก,ก้าเนาะ ืัอนี้กับโลกาอีกค่ะพี่น้องเลยโลกาพอดเมื่อมันนี้กัเนาะโลกกาไว้ไปดำไฮญ่ไปพี่น้องเนี่ยลกาคือเก่าเด้อมืัอนี้ไปพี่น้องเลยมาเด้อมาโลกกาน้ากันเนาะไปพี่น้องเลยโลกกาเนาะมัดน้อยๆอย่งเดียวไปพี่น้องเลยอ่าวันนี้บรรยากาศดีดีไปพี่น้องเลคือฝนสิตกนี่แหละเนาะพูท้องฟ้าก็มืดอเมื่อไปพี่น้อง นี่ก็สิลงมาดูก้ามาพี่น้องเลยลงมาก่อนมูเนาะทั้งเอื้ยทั้งน่องก็ยังมาในลงมาสะพวงลงมาก่อนมาพี่น้องเลยซึมพันยังพากันกินข้าวกินข้าวเศร้าเนาะมาพี่น้องเลยปั้นข้าวแล้วก็พากันลงมาดูก้าเด้อมาพี่น้องเลยนี่แหละเนาะมาเด้อมาพี่น้องเลยมาดูก้าซอยในเด้อเนาะดูก้าดูก้ามาพี่น้องมาเด้อมาดูก้าเนาะดูก้าสามคนมาพี่น้องเลย กด้พร้อมโรคไปพี่น้องเลยโลกอยากปวดๆเนี่ยน่าไปพี่น้องเลยกลาหน่อยแต่มันปวดอ่า โป้ดโปดเนาะฮะดอกเงี้ยก็พอเยดึกดึกดึกพาพี่น้องเลยคุดอกกากระเดดออกแต่เศร้าซะพอพี่น้องเลยดอกกาหน่อยแต่โป้ดโปดเนาะโอ้เคยพี่น้องมันเด็ดนะคะก็เอาขั้นโฮมเลยว่าล่มมาพี่น้องเลยมากั้งเนาะ สภาพคันโฮมกับซ <ś> <nowadays> ิประมาณนี oh. maybe, maybe, maybe. ่แหละพ่อพี่น้องเลยสู่ฟ้าสู่ดินเนาะโอ้ลูกกาดำหน้าเลยพ่อพี่น้องเลยแดดออกจะเศร้าซะมันีเนาะคิดว่าฝนสิตกพ่อพี่น้องโอ้แดดแดดเจนเลยพ่อพี่น้องเลยมาเด้อมาลูกกา 好。 โกกาเด้อภูมัดกับมาตุเต,เต,เต,เตก,กับเตะไปเพลินเอาเลยคุกะทอกกระทอกเนาะภูดกกระดกซอยกันคนน้ำไม้คนน้ำมือ <c oughs> ยังบ่ฮอดลอยไปพีกก่ดดน้องเลยดลกะกะเต้เศร้ายังบ่ฮอดลอยเด้อนี่ าพี่น้องเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดมนะโมงแล้วเนาะโลกาก็ฮอนแดดมาพี่น้องเลยก็อเอาคันโฮมเนาะลงไปกั้งมาพี่น้องพอจังหวาาในนะใครเนาะมีคันโฮมถ้าบุมีคันโฮมคือชิวา่าเลยเนาะฮอนแดดมาพี่น้องเลยนะี่โลกาเด้อมือ่อแรกมาพี่น้องเลยเมย์ฮอนแดดฮอนแดด บรรยากาศแดดแห้งขนาดเลยอกเลยพี่น้องเลยกลากันยาวเลยเนาะพอดีดกสัมพันพี่น้องกล่าวกัทีเดียวพี่น้องเลยเนาะทั้งนี่กัทั้งเอื้อยกับดกใบใบยืนพี่น้องเลยดกกล่าลดกกลา ตากันแล้กองบอลหันบอลหน,นีอยู่พี่อนเอาไว้มาเด้อมาดำหน้าเพื่อน้องเว้นางดกเลยเนาะนางเมียเลยนางเมีเไยไปเพื่อนเพื่องเอ้เพื่อนอะมันเด็ดเผาอะแล้วกะจ้องใส่ผูกขันจ้องกัน ดูชีวิตไลฟ์มนพี่น้องเลยอ่าเถอะมาเริ่มารกกันมังการมพี่น้องอยากลี่จะที่ฮอนเดดเนอะมังการกับนางเมไปอร์อาพี่น้องเลยคานฮอเตะเนาะตีเอาแบบนี้เลยพวกพวกเลยเฮ้ยพี่น้องเลยฮอนเดดฮอนเดด ตัดภาพมาตาก้าให้นี่3ตาพี่น้องเอ้ยตาก้า3ตามีแต่ตาห่างๆจักชัวร์พี่น้องเนาะอืดแฮงเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ดดคักดดแน่ีก้าจนสิบ่งวยอืเนียไปทางไหนก็ดดนเด้อเนาะ โดยนะองอาสำหรับคลิปนี้สัพวงกะชีจบคลิปไอเพียงสามยก่อนเด้อพี่น้องเลยขึ้นกินข้าวกินน้าพักผ่อนก่อนเมาพี่น้องเลยห้อน้องมะเหนแดดแห้งตอนแรกกะจังสิมาลุกหม่พ่อพี่น้องเลยโดยน้องอาทว่าสาห่วงว่าพิพากษาการใดกะขอโทษขอพ่ายหลายๆเด้อเนาะฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สัพวงในเด้อเนาะโดยอาสำหรับคลิปนี้กะจะขอตัวลาไปแล้วไปพบไปพ่อคลิปหน้าพู่แหละ สบายดีสวัสดีเด้อ